SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ เอแดร์ สองชื่อสองชาติที่จุดพลุในยูโร สองพันสิบหก ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดแชร์กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในศึกยูโรปี สองพันสิบหก มีบรรดาผู้เล่นหลายคนที่พอจะมีชื่อคุ้นหูคุ้นตา แล้วถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีเกินคาด โดยจุดที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือการที่มีผู้เล่นชื่อเดียวกันต่างโชว์ฟอร์มออกมาได้ดี ดังพลุระเบิดลูกใหญ่ในศึกเดียวกัน จนทำให้สื่อและคอบอลทั่วโลกได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม แต่พอจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวผลกลับปรากฏว่า สองผู้เล่นที่มาจากสองชาติก็เริ่มทยอยเงียบหายไปตามสายลม ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึง หนึ่ง ชื่อ สองกองหน้าจากสองทีมชาติอย่างเอแด เริ่มที่เส้นทางขาแข้งของเอแดกองหน้าชาวโปรตุเกสเชื้อสายกินีบิเซาหรือชื่อเต็มของเขาคือเอเดร์ซิโต อันโตนิโอ มาเซโด โลเปช ช่วงต้นตัวของเอแดเคยลงเล่นกับหลากหลายสโมสรในโปรตุเกสไม่ว่าจะเป็นโอลิเวราโดฮอสพิทอลตามด้วย จี ดี ตูดิเซนเซ โคอิมบรา รวมถึงสปอร์ติ้งบรากา จนมาเข้าสู่ปี สองพันสิบห้า นักเตะก็ได้ย้ายมาหาประสบการณ์เพิ่มเติมกับทีมในอังกฤษอย่างหงส์ขาวสวอนซีซิตี้โดยค่าตัวประมาณ ห้า ล้านปอนด์ตอนที่ลงล่าตะข่ายให้บรากา ถือว่าเขาทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ลงในทุกรายการ แปดสิบสี่ นัด ทำไป สามสิบสี่ ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ แต่พอย้ายมาที่สวอนซีเหมือนว่าเขาจะลืมพกฟอร์มที่บรากามาด้วย เพราะเพียงแค่ครึ่งปีแรกตัวของเอแดลงสนามให้สวอนซีไป สิบห้า นัด ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ ทำให้ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก นักเตะก็ต้องย้ายไปชุบตัวที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกับทีมอย่าง เอ แอล โอ เอส เซ ลิว แล้วถือว่าการย้ายมาที่ลิวก็ส่งผลให้เอแดกลับมายิงประตูได้อีกครั้งโดยทำไป หก ประตู สี่ แอสซิสต์ จากการลงเล่นลีกเอิง สิบสาม นัด ขณะที่ในฟากทีมชาติตัวของเอแดได้ประเดิมลงเล่นให้โปรตุเกสตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แต่ช่วงนั้นเขายังได้โอกาสลงเล่นแบบประปราย ยังไม่ถือว่าเป็นตัวหลักขนาดนั้น ซึ่งกว่าที่เขาจะยิงประตูแรกให้กับชาติได้ก็ต้องรอถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า ในเกมที่ทัพฝอยทองเฉือนเอาชนะอิตาลีไป หนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นก่อนที่จะเริ่มศึกยูโร สองพันสิบหก นักเตะก็ได้ลงช่วยทีมอยู่พอสมควร ตัดภาพมาที่อีกหนึ่งเอแดดาวเตะชาวอิตาเลียน โดยเขามีชื่อเต็มว่าเอเดร์ ซีตาจิน มาร์ตินส์ เป็นกองหน้าที่เกิดในบราซิล แต่มีเชื้อสายอิตาเลียนมาจากคุณปู่ทวด ซึ่งนักเตะก็ย้ายมาค้าแข้งที่แดนมักกะโรนีตั้งแต่ปี สองพันหก เริ่มจากที่เอมโปลี โฟรซิโนเน เบรชชา เชเซนา และสโมสรล่าสุดก่อนถึงศึกยูโร สองพันสิบหก คือการอยู่ที่ซามโดเรียตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ส่วนในนามทีมชาติตัวของเอแดเริ่มได้รับเลือกให้มีชื่อติดธงอิตาลี จากการให้โอกาสของอันโตนิโอคอนเต้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นเกมยูโรรอบคัดเลือกที่อิตาลีเสมอกับบัลแกเรีย สองต่อสอง โดยเพียงแค่นัดแรกที่เขาเดบิวต์ทางเอแดก็ยิงประตูได้ทันที ช่วยอิตาลีโกงความตายตามตีเสมอไปได้ในช่วงท้ายเกม ก่อนที่เขาจะได้ลงเล่นให้ทัพอาซูรีอยู่อีกพอสมควร และแล้วศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันสิบหก ก็ได้เปิดฉากเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ โดยทั้งอิตาลีและโปรตุเกสต่างก็เข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ เริ่มต้นที่การเจาะลึกถึงผลงานของอิตาลี ในรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป E พลพรรคอาซูรีสามารถคว้าชัยได้ทั้งเบลเยียม สวีเดน ก่อนจะพ่ายต่อไอร์แลนด์ที่สกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งสองนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มตัวของเอแดลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัด แถมในแมตช์ที่เฉือนชนะสวีเดน หนึ่งต่อศูนย์ ก็เป็นเขานี่แหละที่ยิงประตูชัยพาทีมเก็บสามแต้มและผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์จากนั้นในรอบสิบหกทีม อิตาลีต้องเจอกับคู่แค้นในยูโรครั้งก่อนอย่างทีมชาติสเปน ซึ่งอิตาลีก็ได้ใช้คู่หน้าคู่เดิมอย่างเอแดและกราเซโนเปเล โดยมีกำแพงแห่งอาซูรีอย่างสามประสานกองหลัง บี บี ซี บาซายี โบนุชชี และเคียลินี และแมตช์นี้ผลจบลงที่อิตาลีเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมดวลกับทัพอินทรีเหล็กเยอรมนี ในเวลาปกติทั้งสองทีมเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นสกอร์ดังกล่าวก็ลากยาวไปถึงการดวลจุดโทษ และก็เป็นเยอรมนีที่เอาชนะและผ่านเข้ารอบไปได้ ส่งให้อิตาลีจอดป้ายเข้ารอบก่อนรอง ข้ามฝั่งสลับมาที่ผลงานของทัพฝอยทอง ในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขามีผลงานที่ดูไม่สู้ดีนัก เสมอใส่คู่แข่งทั้งสามนัด ไม่ว่าจะเป็นไอซ์แลนด์ ออสเตรีย และฮังการี แต่โปรตุเกสก็ยังผ่านเข้ารอบไปได้ ด้วยการเป็นหนึ่งในอันดับสามที่ดีที่สุด ซึ่งรอบนั้นตัวของเอแดลงมาเป็นสำรองสองนัด และไม่ได้เล่นอีกหนึ่งนัด รวมแล้วเขาได้เวลาลงเล่นเพียงแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้น จนมาถึงรอบน็อกเอาท์ทางโปรตุเกสกลับมีฟอร์มที่เก่งขึ้นมาอย่างกับคนละเวอร์ชัน สามารถผ่านได้ทั้งโครเอเชีย โปแลนด์ และเวลส์ ในแบบที่เอแดนั่งจับเข่าเฝ้ารอโอกาส แต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่น โดยผลงานที่ดูไม่งามแต่ถือว่าตามคาดก็ทำให้โปรตุเกสผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศเจอกับตัวเต็งในปีนั้นอย่างตราไก่ฝรั่งเศส หลังเคลียร์ลูกเริ่มเล่นได้ไม่นาน คีย์แมนในแนวรุกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดกลับมีปัญหาอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้ ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกและส่งเอาริคาโด ควาเรสมาเข้ามาแทนที่ ตอนนั้นทั้งสองทีมยังคงดูเชิงกันไปมาทำให้ผลยังเสมอกันที่ ศูนย์ต่อศูนย์ และจุดเริ่มต้นของตัวละครลับก็ถูกส่งลงมาก่อนนาทีที่ แปดสิบ เมื่อโปรตุเกสได้ส่งเอแดลงมาแทนเรนาโต ซานเชส ถือเป็นการเทตัวรุกแดนหน้าหวังจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้ แต่สุดท้ายในเวลาปกติทั้งสองฝั่งก็ยังตีไข่ไม่แตก เข้าสู่ช่วง Extra Time ทั้งโปรตุเกสและฝรั่งเศสก็ลงมาแข่งขันกันต่อ และแล้วประตูนัดชิงก็มาเกิดขึ้นในนาทีที่ หนึ่งร้อยเก้า เป็นกองหน้าตัวโจ๊กเกอร์อย่างเอแดที่ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษก่อนยิงไกลแบบไม่บอกไม่กล่าวผ่านมือฮูโก ยริสเข้าไป ช่วยให้โปรตุเกสกุมความได้เปรียบออกนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกของการต่อเวลา จากนั้นช่วงเวลาที่เหลือทางฝรั่งเศสก็พยายามเร่งเครื่องแต่ก็ไม่ทัน สุดท้ายจบเกมเป็นทีมชาติโปรตุเกสที่เอาชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ และส่งให้ทัพฝอยทองคว้าแชมป์ยูโรมาครองเป็นสมัยแรก และทำให้กองหน้าอย่างเอแดกลายเป็นฮีโร่ของคนในชาติ รวมถึงเป็นคนที่อยู่บนทุกหน้าสื่อในช่วงเวลานั้น หลังผ่านพ้นยูโร สองพันสิบหก ทั้งสองเอแดต่างก็มีการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางขาแข่งกับสโมสร โดยในรายของเอแดจากอิตาลี ตัวเขาก็ได้ย้ายจากซามโดเรียไปอยู่กับยอดทีมในเซเรียอาอย่างอินเตอร์มิลาน แต่กับทัพงูใหญ่นักเตะมีผลงานตัวเลขที่ไม่สวยมากนัก โดยการทำไป สิบสี่ ประตู แปด แอสซิสต์จากการลงเล่น แปดสิบหก นัด จนเมื่อเขาออกจากอินเตอร์ ตัวของเอแดก็ได้ล่องลอยไปหาโอกาสกับทีมใหม่ทั้งกับเจียงซูซูหนิง เซาเปาโล และปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี เขายังคงขาแข่งอยู่กับคริซิโอมา เป็นสโมสรในลีกบราซิล ที่เขาลงเล่นตั้งแต่สมัยเยาวชน ส่วนตัวของเอแดจากโปรตุเกสในกลางปี สองพันสิบหก นักเตะก็ได้ย้ายไปสโมสรลิวแบบถาวร ถัดมาเขาก็ลงเล่นให้ทีมในรัสเซียอย่างโลโคโมทีฟมอสโกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และสโมสรล่าสุดที่เขาลงเล่นก็ได้แก่อัลราเอ็ดเป็นสโมสรในซาอุดิโปรลีกก่อนที่เขาจะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย สามสิบสี่ ปี เหล่านักเตะชื่อไม่ดังที่มาเฉิดฉายในยูโร หลายคนมักจะได้โอกาสและความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพการค้าแข่งกับสโมสร เช่นเดียวกับเคสของทั้งสองเอแดที่ต่างก็มีผลงานอันสร้างชื่อในยูโร สองพันสิบหก แต่พอมาในเวอร์ชั่นสโมสร นักเตะก็ได้ลงเล่นให้กับทีมที่ใหญ่ขึ้น แต่ทว่าทั้งคู่กลับไม่สามารถนำฟอร์มในยูโรมาต่อยอดฝีเท้าได้ กลายเป็นว่าผลงานในยูโร สองพันสิบหก ก็เป็นได้เพียงแค่ภาพจำให้กับแฟนบอล เปรียบดังพลุไฟลูกใหญ่ที่โด่งดังก่อนที่มันจะดับมลายหายไป ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ